ต่อไปก็มาดูการเพาะเม็ดยางนานะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการ แช่น้ำนะครับ ไว้ 2 วัน 2 คืนนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำธรรมดานะครับ เป็นน้ำบาดาล เปิดน้ำให้เต็มเลยครับ ร้อย โอเคครับ ทิ้งไว้ 2 คืนนะครับ แช่น้ำไป 2 คืน นี่ครับ หลังจากที่แช่น้ำ2 วัน 2 คืนนะครับ ก็จะมา ขั้นตอนที่ 2 คือการบ่มนะครับ คือการขุดหลุม เป็นรูปแอ่งกระทะนะครับ แล้วก็ เทลงไปเลยครับ เท เม็ดยางนาลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมนะครับ ครับผ้าคลุมไว้ รดน้ำเช้าเย็นนะครับ 3-7 วันก็คัดเม็ดที่มีรากไปเพาะใส่ถุงได้เลยครับ หลังจากบ่ม ยางนาไว้ 3-4 วันก็ลองมาเปิดดูนะครับว่ารากออกบ้างหรือยังนะครับ เราก็จะทยอยไป ชำใส่ถุงนะครับ นี่ครับ เริ่มออกบ้างแล้วครับ รากของเม็ดยางนานะครับ นี่ครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการ เพาะเม็ดนะครับ ใส่ถุงชำนะครับ ไม่ยากนะครับ แค่วางเม็ดลงไป บนดินแล้วกดลงนิดเดียวพอครับ นะครับแค่นี้พอ ครับ นี่ก็เป็นการ เพาะยางนานะครับ ทั้งหมดเลยผมเตรียมถุงไว้ประมาณ500ถุงนะครับ